นี่นะครับเป็นพระสมเด็จที่อาจารย์ดลบางซื่อจะมาแบ่งปันให้ FC นะครับ ก็ส่องให้เห็นเนื้อกันจะๆเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับถ้าใครจะมาเช่าบูชา ก็อาจารย์ดลก็จะแถมสมเด็จม้วนเป็นพระสมนาคุณแต่ถ้าจะเอาพระสมนาคุณเฉยๆนะครับ เม็ดละพัน นี่นะครับผมชอบพระลักษณะนี้นะครับยังไม่มีการทำปลอมนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ดลก็จะคือการเช่าพระในโลกนี้ในประเทศนี้นะครับผมแนะนำให้นะครับว่า ต้องส่องให้ดูนะครับอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อของอาจารย์ดลบางซื่อ นี่นะครับก็จะมีพระสมเด็จที่พิมพ์หลากหลายอย่างนี้ให้ เป็นราคาที่จับต้องได้แบ่งปันพุทธคุณ
ใช่ครับ
นี่นะครับ ใครที่เคยเช่าไปหลักหมื่น อย่าเพิ่งเสียใจนะครับตอนนั้นราคาตอนนั้นยังไม่ได้เปิดหีบหรือมีพระเหมาะพระยังน้อยอยู่ นี่นะครับ
อันนี้ ถามว่าจะให้จัดชุด พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เจดีย์พิมพ์เส้นได้ก็มีนะครับจัดชุดได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
จัดชุดได้เหมือนกัน
เดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ใหญ่ได้ดีนะครับที่เขา ค้นหากันเนี่ย
ที่เขาแสวงการหากันเป็นพระพิมพ์ใหญ่ได้ดีเพราะเป็นความเชื่อนะครับ
ครับผม
ยิ่งใหญ่แล้วก็ได้
ได้อย่างเดียว
อย่างเดียวดีก็ดีทุกอย่าง
ครับ
ใหญ่ได้ดีที่เป็นคติความเชื่อในการเช่าพระหรือแขวนพระพิมพ์ใหญ่ได้ดี
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าพิมพ์อื่นๆไม่มีพุทธคุณนะครับคนเนี่ยเข้าใจเล่นภาษาเล่นคำอาจารย์
ครับ
พิมพ์ใหญ่เขาหมายถึงความยิ่งใหญ่
ใช่ครับ
ครับแค่นั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือพระพิมพ์ใหญ่ นี่นะครับใหญ่ได้ดีอาจารย์ใหญ่ได้ดีนี่ขายยกเซ็ตเท่าไหร่ทุกชุด
ชุดนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 ฮะ
50,000
แต่เดี๋ยวจะคัดให้ว่าเอาสวยๆไป
เอาสวยๆไป
ครับ
พระสวยทุกองค์นะครับแต่ถ้ามีเยอะหลายองค์ก็จะเอาสวยที่สุดให้
ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ดลจะไล่ส่องให้ดูแต่ละองค์แต่ละองค์ให้สบายใจนะครับ สำหรับ FC ที่จะเช่าพระจากอาจารย์ดลบางซื่อ จากทางช่องนะครับก็จะพยายามที่จะให้ความรู้เรื่องพระให้มากที่สุดนะครับ
พิมพ์ใหญ่ก็จะมีเกศทะลุซุ้ม
ครับ
เกศจรดซุ้ม นะฮะ แล้วก็
อย่างที่เห็น
เกศผ้าซุ้ม
เกศผ้าซุ้มเกศทะลุซุ้มนะครับ
พิมพ์ใหญ่นี้จะเป็นเนื้อ นี่ครับดินกำแพงเนี่ยคือดินกำแพง
ครับ
อันนี้มวลสาร
ครับเม็ดมวลสาร
ไม่มวลสาร
เม็ดมวลสารที่แข็งนะครับก็จะไม่ยุบแต่ถ้าเม็ดมวลสารที่เป็น
นี่ครับ
ชีวมวลเป็นพวก ว่านมงคลต่างๆนี่จะยุบลงไป
ใช่ครับ
ผมพยายาม บัญญัติศัพท์ให้เป็นที่อินเตอร์นิดนึงนะครับ
ครับ
จากไอ้หนอนด้นปูไต่นะครับเปลี่ยนเป็นรอยเท้ามังกรนะครับ
อืม <laughs> ครับ
คือรอยเท้ามังกรหรือรอยเท้าพญานาคนะครับเพราะว่าที่เมืองจีน มีพญานาคเหมือนกันแต่รูปแบบมังกร
อืม
บ้านเรามีมังกรเหมือนกันแต่รูปแบบพญานาค
ครับ
เป็นงูใหญ่เหมือนกันนะครับนี่
อืม
ก็พอเปลี่ยนคำแล้วคนรู้สึกว่าดีขึ้นครับมีรอยเท้ามังกร
ขึ้น
ถ้าเป็นคำว่าหนอนด้นปูไต่นะครับผมเคยถามคนจีนแล้วเป็นศัพท์แสลงเป็นคำไม่สุภาพนะครับ
อืมอืม
คือเลยต้องเป็นรอยเท้ามังกร
เนี่ยยุบย่นมีครับเนี่ย
ครับผม
อืม มีหมดตรงนี้
ครับ อาจารย์ตรงนี้อาจารย์หยุดตรงเส้นนี่คือลักษณะของซุ้มม้วนที่ชัดเจนนะครับ ที่เราเห็นนี่คือลักษณะของซุ้มม้วนที่ชัดเจนของลำแขน
องค์พระครับ
องค์พระ หมายถึงว่าตัวองค์พระเนี่ยจะม้วนทั้งหมดเลยนะครับอาจารย์ลองไล่ดูขอบแขนนิดนึงครับ
พระเก่าต้องมี
ครับ
เนี่ย
นี่นะครับลักษณะของ 10x สังเกตเห็นได้นะครับ ยิ่งส่องกลางแดดนี่ยิ่งเห็นง่ายนะครับแสงธรรมชาตินะครับ กล้อง 10x เหมาะสมสำหรับการส่องกลางวัน
ใช่ครับ
แต่ถ้ากล้องกำลังขยายขนาดสูงส่องได้ทั้งวัน
ครับ
นี่นะครับ
เนี่ยด้ามสองแขนเลย
ครับ คือดูให้ซุ้มม้วนทั้งสองแขนเลยนะครับ อันนี้ เทคนิคยังทำได้ยากอยู่นะครับปลอมอะครับ
ไม่ได้ครับเพราะต้องมีคราบออกไซด์คราบอะไรอยู่ตรงซอกด้วย
ครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มหยิบองค์ที่ดูใหม่เอี่ยม นี่เดี๋ยวผมจะส่องหยิบจากองค์ที่ดูใหม่เอี่ยมจากในถาดนี้นะครับว่า ในถาดนี้เนี่ยใหม่ๆดูใหม่ๆเลยอาจารย์ดลเดี๋ยวผมจะเอาองค์นี้นะครับ
ได้ครับมาเลยครับ
นี่ องค์นี้ดูลักษณะใหม่นิดนึงครับว่าเนื้อไม่ใหม่ยังไงครับอาจารย์เชิญอาจารย์ดลครับนี่ คือ
อ๋อครับ
ถ้าใครชอบองค์ไหนก็แคปไว้หน้าจอนี้ไว้นะครับแล้วก็ บอกลักษณะเดี๋ยวอาจารย์ดลจะเลือกให้นะครับ นี่ เราก็จะส่องดูว่าองค์ที่ดูเหมือนใหม่ๆเป็นยังไงนะครับนี่ อาจารย์เนื้อนี่ผมเรียกเนื้ออะไร
เนื้อเหลืองหอดาครับ
เนื้อเหลืองหอระดานะครับ
หอดาน
ครับผม
อันนี้ม
เป็น ไอเนื้อีนี้จะนิยมทำใช้ทำน้ำมนต์
ใช่ครับแล้วก็มี
ใช้ทำน้ำมนต์ใช้ผลเป็นยา
ครับมีหู
ครับ
นะฮะ
อ๋อมีหูข้างหนึ่ง
สองข้างครับแต่
สองข้าง
ข้างซ้ายนี่จะเลือนเลือน
ครับ
ข้างขวาจะเห็นเด่นชัด
ครับ
ครับมีหูสองข้าง นี่พิมพ์ใหญ่
ครับ
หูสองข้างมวลสารเยอะเหมือนกันครับ เป็นพุทธคุณสีดำ
ครับ
พวกนี้คือแก้วฟาด สีขาว สีขาวนี่แสดงว่าเป็น ค้าขาย
ครับ
เมตตาครับ นี่ครับ
คือส่องให้เห็นอย่างนี้แล้วผู้ซื้อสบายใจ
อันนี้เกศทะล
คือ อาจารย์เลื่อนตรงเส้นตรงเกตนิดนึงตรงเกตนี่ก็ม้วนแล้วนะครับ
ุ
นี่ม้วนเป็นเส้นขนมจีนเลยอาจารย์เลื่อนขึ้นนิดนึงนี่นะครับ นี่อย่างที่เห็นนี่นะครับ ม้วนหมดนะครับ
ครับ
ตรงเสียนอาจารย์เสียนก็ม้วนเข้านะครับนี่ถ้าเราสังเกตดีๆ
ครับ
นี่ลักษณะเสียนม้วนเข้าเป็นที่เขาเรียกซุ้มม้วนซุ้มม้วนไม่เฉพาะที่ซุ้มนะครับ
องค์พระก็มวล
องค์พระก็ม้วนนะครับเดี๋ยวอาจารย์ไล่ดูลำแขนลำเขินดูดิครับว่าจะม้วนไหม
มีคราบปกคลุมเห็นไหมครับออกไซด์
ครับ แคนไซต์
แคลไซต์ มาตรงนี้เห็นไหม
นี่นะครับก็
มวลสารเยอะครับตรงนี้
ครับผม
มวลสารเยอะ ตรงนี้รู้สึกว่า จะมีเดี๋ยวนะฮะ แป๊บ
ค่อยๆส่องทดสอบกันไปนะครับพระสมเด็จแต่ละองค์มีเสน่ห์อยู่ในตัว
ครับ
นี่นะครับ ก็ติดตาม ข้อมูลข่าวสารได้ช่องทาง 3-4 ช่องทางเลยนะครับ ช่อง YouTube คุณลำไยพระสมเด็จก็จะนำเสนอเหมือนเช่นกัน คุณลำไยพระสมเด็จก็จะมีนางลำ ฤาษีก็เดินทางช่องเดินเหมือนกัน คือเขาไปมากกว่าผมก็ได้ช่องทางที่ดูเรื่อง มากกว่าผมอีก แล้วก็ทางช่อง TraiThep Channel แล้วก็ทีทีมูเตลูก็จะนำเสนอหลังจากนำเสนอในช่องหลักไปก่อนนะครับ คุณลำไยนี่ก็จะนำเสนอเรื่องพระเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่ากลุ่มคุณลำไยเป็น ช่องนางลำติดต่อ
อ๋อนี่
ถ้าใครอยากให้คุณลำไยไปติดต่องานลำนะครับ มีค่าใช้จ่ายบ้างนะครับเพราะค่าเดินทาง
อันนี้เป็น
ส่วนใหญ่ครับ
เหล็กไหลเงินยวง
อันนี้เป็นเหล็กใหญ่เงินยวงที่เห็นวาวๆนี่นะครับ
ครับ เหล็กไหลเงินยวง
ครับอันนี้แม่เหล็กดูดติด
ติดครับ
ครับ
อันนี้ไม่เลย
อาจารย์โดนพระกลุ่มแม่เหล็กดูดติดไม่ติดนี้อาจารย์โดนพิจารณาอย่างไงครับ
ผมว่าท่านใส่มวลสารกายสิทธิ์ลงไปเนี่ยผมถือว่าดีมากสมัยเก่าเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าแต่ถามว่าบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีมันไม่
คนละยุคกัน คนละยุคคนละช่วง
คนละช่วงที่สร้างที่ท่านสร้าง
ครับ
ท่านจะใส่ บ้างไม่ใส่บ้างอย่าไปยึดติดนะครับตรงนี้อย่าไปยึดติดแต่ถ้ามี
ครับ ครับ
ก็ดีเพราะว่า ถ้ามีเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไฟดำก็ถือว่านิรันตรายครับ
ครับ
นิรันตราย อันนี้จุดหนึ่งแหละ เสียงดังไปหน่อยแคปภาพ
ครับผม นี่นะครับเวลาส่องพระก็ควรจะเรียนรู้พระไปด้วย คือถ้าไม่เห็นเนื้อแบบนี้นะครับ ก็ตัวใครตัวมันแล้วกันในการเช่าหานะครับ อาจารย์ดลแต่ก่อนนู้นอธิบายพระให้คนฟังแต่ละยากไหม
ก็ยากเหมือนกันทุกวันนี้ไม่ค่อยยากแล้วครับเพราะว่ามีกล้องตัวนี้บรรยายได้
ครับ
ครับ เพราะมันมีการขยายขององค์พระนี่ง่ายเลย
ครับ
ว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
นะฮะ ว่าคือ <coughs> นักเล่นใหม่ๆเนี่ยรักศึกษาสะสมใหม่ๆสมควรที่จะต้อง มีแนวทางทางวิทยาศาสตร์ นะฮะควบคู่กันไป
เดี๋ยวนี้เขาเถียงกันถ้าพูดถึงแนววิทยาศาสตร์จบ
จบครับจบผมถือว่าจบ
ตกลงใครเป็นสากลกันแน่
ผมคือทาง
คือทุกคนเนี่ยเขาอ้างว่าเป็นสากลจะโดน สากล
คือคำว่าสากลน่ะสากลแบบไหน
ครับ
สากลแบบซื้อขายหรือสากลแบบอนุรักษ์
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่า ทางอนุรักษ์ก็บอกว่าโอเคทางนี้สากลเพราะว่ามีวิทยาศาสตร์เข้ามา ควบคู่แต่ถ้าว่าบอกสากลทาง
แต่เขาอนุรักษ์แบบเดิมๆไว้ <laughs>
<laughs>
คือสายห้างนะครับบอกว่าตัวเองเป็นสากล
ครับ ครับ
แต่อนุรักษ์การส่องแบบเดิมเพียบเป๊ะเลย
ครับ
อันนี้คือสายสากลแต่ส่องพระแบบสายอนุรักษ์
ผมเชื่อ ผมเชื่อแน่ว่าหลังบ้านของแต่ละท่าน
มี 1000x แน่นอน
มีแน่นอนครับมีแน่นอน
ครับ ครับ
ไม่งั้นเขาจะรู้ได้ไงว่า เขาเล่นไปถึงไหนไม่ใช่มัวแต่เอา 10x มาส่อง
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะ
ครับ
10x มันส่องไม่เห็น รายละเอียดต่างๆแบบนี้
ต้องยอมรับนะครับว่า 10x หาดูยากหาดูมวลสารยาก
ครับแล้วแต่ครับเพราะแต่ว่าเขาถนัด 10x ก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ถามว่าทุกวันนี้ คนฉลาดขึ้น
ครับ
คน อยากมีความรู้มากขึ้นเอางี้ดีกว่า
ครับ
เขาก็ต้องหาอุปกรณ์ที่มาทำให้เขาหายสงสัยนะ
ครับ
ผมว่าอย่างนั้นนะมากกว่า
ครับ นี่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ดล ซื้อกี่องค์ถึงได้พระเป็นพระสมเด็จม้วนหนึ่งองค์1 ต่อ 1เลย
1 ต่อ 1ไปเลย ผมให้ได้
1 ต่อ 1ไปเลยแต่มีสมเด็จม้วนแค่1,000
ครับ
องค์เองนะครับ
มีแค่1,000 เดียว
มีแค่ประมาณ1,000
ครับ
เดี๋ยวจะเอาม้วนที่เป็นสีต่างๆมาแกะ เดี๋ยววันนี้เอาเดี๋ยวอาจไม่แน่นะครับอาจจะม้วนเอาม้วน108ที่อยู่ในรูปประคำแต่องค์เล็กกว่านี้
ผมเม็ดเล็กครับเม็ดเล็ก
เนี่ยอาจารย์ดลทบทวนซุ้มม้วนของพระสมเด็จที่เป็นพิมพ์ปกติจะล้อกับซุ้มม้วนของพระสมเด็จม้วนเดี๋ยวอาจารย์จะหยิบพระสมเด็จม้วนไปส่องอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ
ครับ
คือทบวนกันไปวนกันมานะครับม้วนทั้งสองอย่างอันนี้สมเด็จม้วนเหรอ
ไม่ใช่เอาสมเด็จม้วนอีกทีใช่ไหม
อันนี้นี่อาจารย์ส่องเนี่ยอาจารย์จะห
หยิบอันไหนก็ได้ครับ
ยิบ สุ่มนะครับ นี่พระสมเด็จม้วนเป็นพระที่สมนาคุณเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อคลายข้อสงสัยว่าพระแจกฟรี ดูง่ายกว่าพระ
พระแจกฟรีนี่คือมีราคาเนี่ยไม่มีราคา
ดูง่าย มีราคานะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ชุดนี้ต้องยอมรับนะครับว่ายังไม่มีการทำปลอมขึ้นมานะครับ
ไม่มีครับ
นี่นะครับ
ทำปลอมต้องปลอมให้เหมือนอย่างนี้นะครับ
ครับ
ไม่ได้อย่างนี้มีค่าเพียงไซส์มีอะไรพวกนี้ มีมวลสารแบบนี้
ครับ
ทำได้หรือเปล่าครับ
นี่นะครับพระสมนาคุณแต่ถ้าใครจะเช่าโดยตรง
องค์ละพัน
อันนี้เรียกเป็นองค์ไม่ได้นะครับเรียกเป็นเม็ด
เม็ดละพัน
พระสมเด็จเม็ดละพันสมเด็จม้วน
ครับ
ครับผม
แต่ก็เป็นองค์นี้ผม ที่จะสมนาคุณให้ คือ เอาง่ายๆคือถ้าสวยนี่ก็ต้องตามราคา
แต่ถ้าพื้นทั่วไปเท่าไหร่อาจารย์
ก็ประมาณ 4,000-5,000
4,000-5,000ก็ครอบครองอาจารย์
ครับ
พระแท้จำเป็นต้องแพงไหม
ไม่ครับผมว่าไม่แต่เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่า ผ้าแท้
ครับ
เขาหาได้ไหมประมาณนั้นเลยครับ ถ้าหาได้ก็ เท่าที่อื่นได้ครับ
อาจารย์ปาฏิหาริย์พระสมเด็จที่อาจารย์ได้สัมผัสหรือได้เห็นกับตาบ้างมีที่ไหนบ้างครับอาจารย์
ตอนนั้นผมขับรถไป ขับรถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
แล้วรถก็บี้เลย แต่ผมไม่ตาย
ครับ คือถ้าแฝงสมเด็จแล้วตกเครื่องบินนี่คุยไม่ได้เลย
ครับ
ต้องเงียบต้องเงียบ
ครับ
คือพระเลาะอย่างกับแฝงพระสมเด็จที่ผมเคยทำคลิปข่าวนี้นะครับ พระรอดคนไม่รอดอันนี้เขาไม่คุยกันนะครับ
ครับครับ
คือเขาต้องพระต้องรอดคนต้องรอดก่อนพระ
ต้องรอดด้วย
คือแล้วเขาถึงมาคุยกันนะครับ
ครับ
แล้วถ้าแฝงพระสมเด็จแล้วอย่างที่เคยเป็นข่าวนะครับ พระสมเด็จอยู่สมบูรณ์แต่คนไม่อยู่นี่ คือผิดวิสัยการคุยกัน
<laughs> ใช่ครับ
อาจารย์ดล เล่าเรื่องตอนอาจารย์ แคล้วธนิธิกุล ให้ฟังนิดหนึ่งตอนนั้นอาจารย์ดลยังรุ่นๆอยู่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ายังไง
อืม อุ้ย
เท้าความเป็นข่าว ท่านแฝงสมเด็จอะไร
เออ ผมไม่ทราบนะแต่เพียงแต่ว่าคือเราไม่ก้าวล่วง
ครับ
แต่ว่า แคล้วธนุกุลก็รอดมาหลายหนแล้ว
รอดมาหลายหน
ใช่ครับ
สมเด็จช่วยมาหลายหน
ใช่ครับ
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะถึง
จุดมรณะ
ใช่ ใช่ครับ
คนทุกคนมีจุดตาย
ครับผม
เป็นของส่วนตัวนะครับถ้าไม่ถึงจุดตาย
ใช่ครับ
ไม่มีอุบัติเหตุนี้แน่
ก็ ใช่ครับ แต่เพียงแต่ว่าอายุไข
นี่นะ ครับ
ของเขาอาจจะหมด
ครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
อาจารย์นนท์ครับแต่ละกลุ่มทำไมเล่นสมเด็จไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน มันอยู่ที่ตัวตน มันอยู่ที่ตัวตน
อยู่ที่อ่านตำราเล่มไหน
ตำราก็มีส่วน ครับตำราเป็นของคนนู้นคนนี้เขียน
ทุกคนอ้างตำราหมด
ใช่
แล้ว
แต่จริงๆแล้วตำราน่ะ ถ้าปัจจุบันเนี้ยผมว่าเอาของจริงมาส่องกันดีกว่า
ตำราไม่สู้ของจริง
ใช่ครับ แท้เทียมอยู่ที่องค์พระไม่ได้
ไม่ใช่อยู่ที่ตำรา
ใช่ครับ
ตำรามนุษย์เขียนขึ้น
ใช่ครับ
อาจารย์ มีใครเช่าสมเด็จแล้วคืนไหมของอาจารย์
ไม่มี ยังไม่มีเลย
ไม่มีปรากฏการณ์และคืน
มีแต่มาต่อให้ถูกลงได้ไหม
หรือเพิ่มแถม
<laughs> ใช่ครับประมาณนั้น
มีมาซื้อหลายองค์แถม
ใช่ครับ
ซื้อแล้ว
แต่ผมเน้นนิดนึงครับ ถ้าไม่เป็นเนี่ย
อย่าเช่า
เดี๋ยวเช่า นะเดี๋ยวเช่าเพราะว่าถ้าไม่เป็นเนี่ย
ถ้าไม่เป็นแล้วเอาให้คนอื่นไปดูต่อแล้วมาตรวจกันอย่าเช่า
มัน มา ครับมันถกกันเปล่าๆมันไม่ดี
ครับ นี่
แล้วอย่างหนึ่งคือถ้าใครรู้ ว่า ไปดูกับคนนู้นมาคนนี้มาเสร็จปุ๊บพระของอาจารย์โดนไม่ดีเนี่ย
ไม่ต้องมาตั้งแต่ต้นเลย
ไม่ต้องมาเลยครับไม่ต้องมา
<laughs> ไม่ต้องมาตั้งแต่ต้นเลย
ครับผม
คือ
ผมขายความจริงผมปล่อยความจริง
ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้เอา ไป อะไรใช้กับ ชีวิตประจำวัน
ครับ
ส่วนใหญ่ผมจะสร้างกุศล
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องการที่ได้บุญแบบบริสุทธิ์
ครับ
ไม่ต้องการที่ว่ามีการบอกอุ้ยพระไม่ดีเอามาปล่อยอย่างนี้ผมไม่ใช่ครับอันนี้ไม่เอา
ครับ
มาศึกษามาดูก่อน นะฮะเพราะนี้วิทยาศาสตร์ก้าวล้ำไปแล้ว ต้องตามให้ทัน นะฮะ
อาจารย์ดลเชื่อว่าไอ้เซียนสายห้างอ่ะที่บอกว่าไม่ใช้ไม่ใช้เดี๋ยวนี้ผมว่าไม่ <laughs> ตกเทรนแล้ว
<laughs> จริงๆแล้วผมไม่ก้าวล่วงเขานะแต่เพียงแต่ว่า
ผมเชื่อว่าเขาใช้
<laughs> ผมคิดว่าเขาใช้
ครับผม
ครับ
นี่นะครับก็ อาจารย์ดลพระสมเด็จอาจารย์ดลมีหลายหมื่น
ถ้าอยู่ที่ยังไม่จะเปิดด้วยก็หนีน่าจะประมาณสัก เกือบ 20,000
เกือบ 20,000 นี่นะครับเราทางช่องก็จะทยอยนำเรื่องราวของอาจารย์ดลมาเผยแพร่ผ่านช่องทาง
ครับ
TT มูเตลู TraiThep Channel ลำไยพระสมเด็จนะครับก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันเอาเองนะครับว่าชอบช่องไหนไปดูช่องนั้น
ครับ
แต่ดูช่องผมนานๆหน่อยอย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะครับนี่นะครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
นี่นะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นพระสมเด็จนะครับ ที่ใช้บูชาราคาหลักพันกลางๆอันนี้เป็นส่วนที่เห็นเป็นกลมๆนี้เป็นพระสมนาคุณนะครับ
ครับ เดี๋ยวพระ เป็นยุคกลางของหลวงศิษย์ด้วย
ครับผมพระยุคกลางของหลวงศิษย์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ดลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ